คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วปักวันนี้ขอเสนอบุฟเฟ่หม่าล่าสายพานที่มีทั้งชาบูและปิ้งย่างใหม่ที่ย่านสะพานควายนี้เองค่ะแค่
กินกับ ชาบู มาเปิด ราคา
สองร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นแถมไม่จำกัดเวลาอีกด้วยเพื่อนดูลายอาหารเขาสิมีให้เลือกเยอะมากเนื้อต่างๆซีฟู้ดต่างๆ
เพื่อนๆมีทั้ง
ของกินเล่นพวกลูกชิ้นก็มีนะที่สำคัญน้ำที่อยู่บนสายพานรวมในบุฟเฟ่เราด้วยบอกว่าคุ้มราคาจริงๆน้ำจิ้มกันทางร้านเขามี
และ มาตักน้ำ
หก สูตรเด็ดให้ทำตามด้วยทำเองแบบปักก็ได้ปักสั่งเป็นซุปหม่าล่ากับซุปกระดูกหมูไปกันเลยดีกว่ากวางตุ้งลงไปตามด้วยลูกชิ้นเนื้อก็สันคอหมูลงไปในซุปหม่าล่ารอสุกมาปิ้งเนื้อกันกระดาษรองน้ำมันให้แบบนี้เลยปิ้งแป๊บเดียวก็ได้แล้วเนื้อจิ้มน้ำจิ้มลงไปเพื่อนๆราคาขนาดนี้เนื้อดีมากอะปัก
หรือจะ วันนี้ มาเริ่ม ใส่กวาง แล้ว ระหว่างรอ จะมี เอา หู
love ร้านนี้เลยสุกแล้วทุกคนน่ากินมากเคลือบทุกอนูของหมูเลยแล้วก็เข้าไปเลยคำโตๆเข้มข้นชานิดๆหมูก็นุ่มมากอย่างดีอะเส้นลงไปบ้างแป๊บเดียวก็เอาขึ้นมาได้เลยนุ่มดีมากลูกชิ้นเนื้อปักก็ชอบชอบข้าวผัดชาเราใครอยากอุ่นร้อนก็นำไปผัดในกระทะได้เลยไม่รอแล้วกินเลยดีกว่าผัดมาได้แห้งดีมากอร่อยเลยทุกคนต่อกันที่ซุปกระดูกหมูกันบ้างเนื้อลวกพอสะดุ้งแล้วก็ขึ้นมาเลยว่าเนื้อดีเลยทุกคนราคานี้คุ้มมากมีกุ้งด้วยกำไรอยู่ในครับ
นี้หมู หม่าล่า ซุปหม่าล่า ใส่ ลวก เส้นเหนียว อันนี้ ถ้า แต่ปัก ข้าว มาต่อ ใส่ จะบอกว่า ราคา